สวัสดีครับ FC ทุกท่าน EP 2 แก๋งอ่อมจิ้นควายนะครับ ต่อจาก EP 1 ตะกี้นะครับ เพราะมันหลายขั้นตอนนะครับเนาะ ผมก็ต้มมาประมาณสัก 20 นาทีแล้วเนี่ย นี่ มันหื้อเปื่อยอะ คนเฒ่าคนแก่เราต้มเมินๆ หน่อย ให้มันเหนียว ดู น้ำข้น เข้มข้นขนาดนักอะ สุดยอด แก้วลำไส้ยังมีหมดเด้อ เครื่องในรวมนะครับเด้อ เหมาะ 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 ขั้นตอนต่อไปก็มีอย่างนักละครับ แล้วแต่คนชอบคนหยังจะเอาเปื่อยบ่เปื่อย เอาปานก๋างนะครับเนาะ เหมาะกั๋นเด้อ จิ้ม เดี๋ยวผมจะใส่ดีแหมหน่อย หื้อมันขมกิ๊ดนะครับ เหมาะ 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 แก๋งอ่อมนี่นะครับ มันต้องใจ๋เย็น ต้มเปื่อยๆ อะครับ อ่ะ บ่เลี่ยงมากแล้วครับ ต่อไปก็เอานี่ใส่เลย ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชี หอมป้อมปื้อ นี่นะ หอมป้อมปื้อ ผักชีฝรั่งเนาะ ใส่เลย ตัดเต้า คือ คนเลย แต่มันหอม หอมใบมะกรูดอะ หอมแต๊ รอสักนาที 2 นาทีมันจะได้กลิ่นนะครับเนี่ย เจอความฮ้อน ใบมะกรูดนี่นะ ขาดบ่ได้เด้อ ตางเหนือนี่นะ ใบมะกรูด เหมาะผ่าน ต้องกิ๋นฮ้อนๆ นะครับ เหมาะ ไปก็ตักแล้วครับ กิ๋นละ เสิร์ฟได้ละนี่ บัดเดอ เซาะเครื่องในก่อน ปัด จะกิ๋นคนเดียวก็บ่จะหมด เฮาตักกิ๋นไว้ก่อน แบ่งหื้อคนอื่นตวย ดอก ปัด ของแต๊ทั้งนั้น อื้อหือ โอ้ ฮ้อนแต๊ สุดยอด ลองทำผ่อนะครับเด้อ มันหลายสูตรนะครับ ผมหลายภาค ผมทดลองหมดอะ มักใผมักมัน แต่ผมก็ชอบ คือสุดยอด สุดยอด เกิดมามันต้องลองทดลองนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะตุ๋นไว้อยู่ ครับ เผื่อคนเฒ่าคนแก่เนาะ เปิ้นจะอันเคี้ยวบ่ดี กิ๋นไปก็มาบลืมแก้นหาเมาะ ตุ๋นหื้อเปื่อยๆ นะครับ ผมจะจิ้มผ่อละกำนี้นะ จิ้มปรุงละ วัดเด้อ ไม่ไกลๆ หน่อยปากเอา จิ้มผ่อก่อนเด้อ ฮ้อนๆ นี่เหมาะแต๊เด้อ บ่าแก้วลำไส้ตังใดบ่ฮู้นี่ บ่ เออ นี่ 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 แก้วลำไส้นี่ อื้อหือ เหมาะ มีก๋านมีงาน ขึ้นเฮือนใหม่แต่งงาน ตางเหนือจะแก๋งอ่อมพ่อง ลำเหมาะ สมุนไพรทั้งนั้นนะครับ <coughs> ทดลองทำผ่อนะครับเด้อ ใผสนใจ๋นะครับเด้อ น้ำพริกผมก็ตำคนเดียว โอ้ นี่ตับนี่ โอ้ ของแต๊กั๋นนี่ ปอ ตอ ตอ แก๋งอ่อมต้มทุกชนิดอะ ต้องกิ๋นฮ้อนๆ ครับ ลองทดลองผ่อครับเด้อ EP 2 ครับ เมื่อกี้มันบ่ตัน มันรอตุ๋นอยู่นะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมคลิปผมนะครับ มือใหม่หัดขับครับ ผิดพลาดประการใดขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ